สำหรับกรุงเทพมหานครนะฮะอย่างที่ผมได้นำเรียนเมื่อสักครู่นะครับก็ พบว่าขณะนี้มีการระบาดเพิ่มขึ้นนะครับ โดยกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงนะครับจะเป็นกลุ่มร้านอาหารกึ่งปิดที่ปรับจากร้านอาหารประเภทผับแล้วก็บาร์นะครับซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยจะมีการระบาดมากกว่าห้ารายขึ้นไปภาพประกอบนี่เป็นภาพของของของ สถานที่อื่นนะครับนอกประเทศนะครับผมยกตัวอย่างมาให้ดูเฉยๆนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นไปได้แนะนำให้ประชาชนพยายาม ถ้าจะเข้าใช้บริการดูความแออัดแล้วก็ดูตัวมาตรฐานที่ที่ที่ทางกระทรวงแล้วก็ทางกทมแล้วก็ทางกระทรวงการท่องเที่ยวได้กำกับไว้นะครับเช่นเป็นชาชาพลัสแล้วก็มีเรื่องของโควิด free setting นะครับ หากมี การรับบริการในร้านอาหารประเภทนี้แล้วถ้าเกิดผู้รับบริการพบว่ามีการปฏิบัติที่หลีกเลี่ยงหรือจงใจหลีกเลี่ยงนะครับให้แจ้งพื้นที่นะครับจะมีการ ตอนนี้กำลังมีการคุยกันว่าอาจจะถอนเรื่องของการรับรองมาตรฐานนะครับเรื่องของการเปิดบริการนะครับ กลุ่มที่สองนะครับที่เริ่มพบว่ามีการ ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับได้แก่กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์หรือกลุ่มบุคลากรด่านหน้าของเรานะครับ แต่รายงานส่วนใหญ่เนี่ยยังพบว่าเป็นการรับเชื้อนะครับเป็นการรับเชื้อจากชุมชนหรือจากกลุ่มคนที่ใกล้ชิดนะครับ ยังยังไม่ได้เป็นการ รับเชื้อจากการเข้ารับบริการ ของของผู้ป่วยแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายจะเป็นกลุ่มของผู้มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยยืนยันนะครับ โดยสรุปนะครับก็มาตรการสำหรับทางด้านสาธารณสุขและคำแนะนำสำหรับประชาชนและก็ผู้ประกอบการนะครับเรื่องแรกนะครับคำแนะนำสำหรับประชาชนนะครับควรหลีกเลี่ยงนะครับสถานที่ที่ระบายอากาศไม่ดีสถานที่แออัดนะครับแล้วก็งดร่วมกิจกรรมเป็นระยะเวลานาน โดยเฉพาะถ้าเกิดไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยนะครับก็ตัวอย่างเช่นในวงเล่านะครับ ชะลอการเดินทางหากไม่จำเป็นนะครับแล้วก็ถ้ามีการกลับมาจาก นอกพื้นที่ต่างพื้นที่นะครับควรจะสังเกตอาการตัวเองอย่างน้อย สิบสี่ วันแล้วก็ถ้าเป็นไปได้อาจจะใช้มาตรการ work from home นะครับ หากมีอาการสงสัยนะครับ ให้รีบตรวจ เอ ที เค นะครับแล้วถ้าเกิดตัวเองเกิดพบว่ามีผลตรวจเป็นบวกนะครับให้ประสาน หนึ่งสามสามศูนย์ หรือสปสช.เพื่อ ท่านจะได้รับกระบวนการลงทะเบียนเพื่อกักตัวที่บ้านหรือ Home Isolation นะครับซึ่งตอนนี้ทางกรุงเทพมหานครนะครับ กระทรวงสาธารณสุขและก็หลายๆหน่วยงานเนี่ย ได้เปิดให้บริการตัว Home Isolation เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีการเตรียม เตียงรองรับหากเกิดท่าน ได้รับการดูแลแบบ Home Isolation และอาการเปลี่ยนแปลงนะครับ เรื่องสุดท้ายเลยขอให้ประชาชนนะครับเร่งนะครับฉีดวัคซีนทั้งเข็มปกติและเข็มกระตุ้นนะครับ ตอนนี้ในกรุงเทพมหานครเปิดพื้นที่จุดบริการอย่างน้อยๆเนี่ยยี่สิบกว่าจุดนะครับ เพื่อให้บริการท่านนะครับ แล้วก็ผมว่าในทุกจังหวัดก็มีมีเรื่องของวัคซีนบริการนะครับ ช่วงนี้จะสะดวกมากขึ้นบางแห่งเนี่ยไม่ต้องลงทะเบียนท่านก็สามารถ walk in ได้เลยนะครับ ก็ขอรณรงค์ให้ทุกท่านนะครับ รับวัคซีนทั้งเข็มปกติและเข็มกระตุ้นนะครับ ครับ ส่วนสถานประกอบการนะครับ ก็ขอให้ยึดแล้วก็ปฏิบัติ ตามมาตรการของโควิด free setting อย่างเคร่งครัดนะครับ ก็หากพบผู้ผู้ให้บริการนะครับ เกิดการติดเชื้อให้ให้ทำการดูแลนะครับ เหมือนแบบ bubble and seal นะครับ อย่างเช่นในโรงงานด้วยนะครับ